เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Remain ของเรากันอีกเช่นเคยเลยนะฮะ วันนี้ก็กลับกันมาในเกม Little Nightmares part ที่ 5 กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมก็คิดว่า part นี้คงจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เกมนี้ ก็เราไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่านะทุกท่าน เราไปเริ่ม <laughs> เราไปเริ่มก็มา เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค ผมว่านะ เจอแน่นอนอะ ยังไงก็เจออะอาเจ๊อะ ดูรูปดวงตานะแล้วหลอนยังไงไม่รู้ เนี่ยมันมีหุ่นไม้เต็มเลยอะทุกคน ผมว่าเจอแน่นอน ด้านหน้ามีประตูที่ต้องใช้กุญแจว่ะ น่าจะต้องขึ้นไปเอาด้านบนนะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ ผมว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ มันต้องใช่แน่ๆ ข้างในนี้ โอ้โห ดูดิมีรูปภาพด้วยอ่ะ ต้องเป็นห้องแกแน่ๆฮะ อาเจ๊ เชี่ย โอ้โห ตกใจหมดเลย ปากคา หุ่นมันจะเยอะไปไหนวะ นั่นไง กำลังฮัมเพลงอยู่เลย แต่งสวย รักสวยรักงาม ขอย่อไปเลยละกันนะ อย่าหันมานะเว้ย ขอปิดไฟนะทุกคน เผื่ออาเจ๊แกจมูกดี อย่านะจ๊ะ กระจกหวังว่าจะมองไม่เห็นด้านหลังนะ มันขุ่นมัวไปหมดอะทุกคน ไม่น่าจะเห็นหรอก ภายใต้หน้ากาก จะมีใบหน้าที่เป็นเช่นไรกันนะ ว่าแต่กุญแจอยู่ไหนวะ เอ๊ะเอ ตรงนี้หรือเปล่า ข้างในนี้เปิดประตูได้หรือเปล่า ไม่มีอะไร เอ๊ะหรือว่า โอเคผมรู้ละ เราต้องดัน ผมว่ากุญแจอยู่ข้างในแน่นอนนะทุกคน แต่ว่ามันจะเกิดเสียงนี่สิ เดี๋ยวเราดันเสร็จปุ๊บเราจะรีบลงไปใต้เตียงนะ อุ๊ย จะกระโดดลงทำเพื่อ ดัน ไปแล้วเว้ย มันโหลดผีอีกแล้ว เอ๊ะ ทำไมไม่มีดนตรี มาหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่ชอบเลยอะ อะไรแบบเนี้ยทุกคน มันผีอะ มันไม่ใช่คนอะ เก็บกุญแจ ไปกันดีกว่า มีเปล่าวะ เฮ้ย โอ้โห หุ่น ไอหุ่นเวนนี่ <laughs> ตกใจหลายรอบแล้วนะ อย่าออกมาจากตู้นะเว้ย วิ่งก่อน วิ่งก่อน อย่านะ โอเค ไม่มี ไปแล้วเว้ย ประตูด้านหน้าออกหรือเปล่า โอเค ไม่นะ โอเค รีบๆ ข้างล่างล่ะ ไม่มีนะ ไปแล้วเว้ย ใส่กุญแจ อ้าว ไม่ใส่อ่ะ ใส่กุญแจ น้องมองอะไรอ่ะ เออ ไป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  โอ้โห แล้วดูห้องดิ เฮ้ย โอ้โห ไอสัตว์ ตกใจหมดเลย โอ้ ผมสะดุ้งเลยนะทุกคน นั่นไง ไปแล้ว ไม่ทันหรอก ไม่ทันหรอก ขอบอกเลย ไม่ทันหรอก <laughs> ไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยอ่ะ โอ้โห มันแบบ มันไม่ใช่คนไล่อ่ะ มันผีไล่ แม่งวาร์ปได้สู้ เอ้ย วาร์ปได้ด้วยอ่ะ ไม่ใช่นะ ข้างบนคงไม่ใช่นะ โอ้โห เอ๊ะ ทำไมมันกว้างๆ มันเหมือนลานบอสเลยอ่ะ อย่าบอกนะ เดี๋ยว ด้านหน้า โอเค ด้านหน้ามีทางเปิด อือหือ ยังไงต่อ เซฟว่ะ ห้องนี้มีกระจก อย่าบอกนะว่าเราต้องเอาสิ่งนี้ไปสู้กับมันนะ ผมว่าใช่ทุกคน ตรงนั้นคือลานบอสแน่นอน 100 ล้านเปอร์เซ็นต์ นั่นไง <laughs> เฮ้ย ไม่เอา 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 ต้องวิ่งเข้าไปหรอ เอ๋ เอา เฮ้ย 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 ทำไม แสง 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 วิ่งหาแสง ต้องใช้แสงสะท้อน 360 เฮ้ย นี่ โดนไป1ดอก แสบ บอกเลยว่าแสบ หยิบ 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 แสงหมด แสงหมด ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ ข้างหน้า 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 โอเค 360 360 360 หมุนไว้ก่อน เฮ้ย จะ อย่า อย่า โอเค โดนไปดอกที่2 อื้อหือ น็อกแบ็กนี่มันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ตรงไหน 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 ตรงนี้ โอเค ใกล้ๆ ใกล้ๆ 360 360 มาดิ ก็มาดิ กระจกวิเศษ ช่วยบอกข้าเถิด เออ จะ เออ มีไม่เข้าด้วยนะ มีแบบ เออ เออ มีมาหยอกหยอก เฮ้ย จะ โดนไปดอกที่3 บอกเลยว่าแสบ แสบ หยิบ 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 ตรงไหนต่อ ตรงนี้ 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 เอาละ ตรงไหนนะ เขาจะมาหยอกเราหรือเปล่า เอ๊ะเจ้ามาดูด้อมด้อมมองว่าเจ้า ไม่ได้แดกว่าเจ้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 าตรงนี้เหรอไม่ใช่เจ้า ไม่ได้แดกดอกที่4ยังไม่ตายอีกเหรอถามจริง รีบหยิบน้องหยิบหยิบโอเคที่เดิมเลยเว้ยเจ้า อย่านะ ดอกที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย5มั้ง โอ้โหต้องโดนสักกี่ดอกถึงจะตายวะเนี่ย เฮ้ยเจ้าโอ้โหรอบนี้มาไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียง เรียบร้อยฮะ6ดอก บอกเลยว่าแสบแสบ อะไรข้างหน้าวะน่ะอ๋อ แม่สาวกิโมโน อะ เอ๊ะ เอ๊ะทำไมท้องร้องอ่ะ อย่าบอกนะ <laughs> แล้วผมแบบ part ที่แล้วผมก็บอกว่า ไปกินน้องทำไมมากิน กิโมโนดีกว่าแล้วมันจะกินจริงนะเนี่ยไอ้เหี้ยทำเป็นเล่นไป อย่าบอกนะ ผมว่าใช่ ดูตรงคอตรงนั้นสิ มัมมี่ อร่อย เอาละผมว่าเราได้พลังมาด้วย ใช่ไหม นั่นไง เราจะกลายเป็นด้านมืดหรือเปล่าวะเนี่ย พลังความมืด ด้านมืด หันมาเห็นหน้าไหม ไม่น่าจะเห็นโอเค เงี้ยวไงจ่อ เรากำราบบอสไปแล้วบอส ที่ใหญ่ที่สุดของเรื่องน่าจะมั้ง แล้วไงต่อ เอ๊ะทำไมไฟมันกระพริบ อย่าบอกนะ เฮ้ย นั่นไงผมว่าแล้ว นี่ ได้เวลาสังหารหมู่ว่ะทุกคน Area Gate อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวเจอฉันคนนี้ ถึงตัวจะเล็ก แต่ว่า ช่างมันเถอะ <laughs> คิดไม่ออก ไม่บรรยะบรรยังก็แตกไปซะ ไอ้พวกมูมาม ยังอีก ลงไปซะ ขนลุกเหมือนกันนะเนี่ยฉากนี้ทุกคน ทั้งดนตรีบรรยากาศภาพอารมณ์ ทุกอย่างมันแบบ ชวนขนลุกไปหมดเลยอ่ะ ดนตรีโคตรบิว ตายห่าตายห่าไปให้หมด ขนลุกว่ะ ประตูด้านหน้า จะพาเราไปที่ไหนกันนะ หรือว่าจะเป็นโลกภายนอก น้องจะได้ออกไปสู่อิสรภาพสินะ ดูแสงนั่นสิ โอเคทุกคน ข้างหน้านั้นผมว่าน่าจะเป็นอิสรภาพ มีเสียงนกด้วยอ่ะ นกนางนวล เซฟแล้วด้วย ผมว่าน่าจะจบแล้วแหละ โอ้โห part นี้ไม่นานนะเนี่ย เป็นบอสที่ผมว่า ง่ายที่สุดแล้วไหม <laughs> มันดูแบบบู๊ มันดูแบบบิ้วมาให้ดูแบบยากที่สุด แต่ว่าสรุปทำไมมันง่ายจังวะ อุ๊ย น้องๆ น้องมาส่งด้วยอ่ะ อุ๊ย มีจับหมวกทำความเคารพด้วยหรือเปล่าน่ะ น่ะ ขอโทษด้วยนะที่เรากินเพื่อนนายน่ะ เราควบคุมสติไม่ได้มันหิวเกิน แล้วไง ยังไงต่อฮะ เรียบร้อย และก็ได้จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ สำหรับเกมนี้ เดี๋ยวผมว่า ทุย ผมจะขออนุญาตตัดไปตอน end credit จบนะฮะ เราจะดูกันว่ามันจะมี อะไรหลัง end credit หรือเปล่านะฮะ ก็เอาไว้ไปเจอกันเลย โอเค หลังจากที่รอมันนานแสนนาน มีหรือเปล่ากันนะ ขึ้นเซฟด้วย มีนะ เอ๊ะ ทำไม มันถึงเป็นเกาะล่ะ มันไม่ใช่อิสรภาพอย่างนั้นเหรอ อันนี้คือสถานที่ที่น้องขึ้นมาหรือเปล่า Thanks for playing โอเค จบแล้วนะทุกคน เอ๊ะ ทำไมมันถึง มันอยู่บนเรือไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมน้องถึงมาอยู่บนเกาะเกาะหนึ่งวะ ที่มีประตูรูปตา หมายความว่าไงวะ เอาเป็นว่าทุกคนไปตีความกัน เอาเองแล้วกันนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ว่าทำไม โอเค เรียบร้อย ได้แล้วเราก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เกม Little Nightmares นะครับ ก็เป็นเล่นไป 5 part นะ part ที่ 5 น่าจะสั้นมากๆเลยนะ เพราะว่า ไวมาก ไม่คิดว่ามันจะ ง่ายกว่าบอส ผมว่านะ บอสตัว Twin Shape อะ น่าจะยากกว่าอีกอะ โอเค เอาเป็นว่าจบแล้วก็จบเลยแล้วกันนะทุกคน ใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดทุกอย่างที่กดได้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ